อันนี้คือเขตจังหวัดนนท์นะครับ ระบบนิเวศยังดีนะครับ อันนี้เป็นสวนเก่านะครับ สวนเก่า ขับรถต้องระวังนะครับ ถ้าตาไม่ดีอาจจะโดนฉกได้นะครับ งูเขียวหางไหม้ตาโตนะครับกำลังจะหนีแหละ เห็นไหมครับ เลื้อยหนีแหละ เห็นไหมครับเลื้อยหนีแหละตอนนี้เจอคนก็จะหนีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พอดีไม่ได้เอาอุปกรณ์จับมานะครับ ก็เลยจะต้องปล่อยตามธรรมชาติไป ครับ ตัวหางไหม้ตาโตเห็นไหมครับ สวยเลย เลื้อยลงนะครับกลัวนะครับ กลัว ไปแล้วครับ เลื้อยลงแล้ว